เกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดมุกดาหารครับ แล้วทำไมอดีตนายตำรวจคนหนึ่ง ถึงเชื่อว่าเขานี่แหละคือคำตอบ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแผนที่ที่เรียกว่า สู้สามปลวกของร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ซึ่งเขาบอกว่าภารกิจครั้งนี้เนี่ยมันเดิมพันด้วยอนาคตของคนมุกดาหารทั้งจังหวัดเลยครับ เปิดมาก็สโลแกนท้าทายเลยนะครับ คนจริง รู้ลึก กล้าชน สามคำสั้นๆ นี่มันไม่ใช่แค่คำโฆษณาหาเสียงธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นคำประกาศสงครามกับปัญหาที่ฝังรากมานานในมุกดาหารเลย เป็นการส่งสัญญาณชัดๆ เลยว่า เขาพร้อมจะชนกับบางสิ่งที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็น หรืออาจจะเห็นแต่ไม่กล้าแตะต้อง แล้วใครคือคนที่ประกาศว่าจะมาชนกับปัญหานี้ ก็คือร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมนี่แหละครับ คือเขาเป็นอดีตตำรวจนะครับ ไม่ใช่แค่คนมุกดาหารโดยกำเนิด แต่เขาบอกว่าเขาคือคนวงในตัวจริง ที่เห็นปัญหาพวกนี้มากับตาตัวเองเลย ไม่ใช่ข้อมูลจากรายงานนะ แต่เป็นเรื่องจริงเลยชีวิตประจำวันของผู้คน เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะที่ผลักดันให้อดีตตำรวจคนหนึ่งต้องยอมถอดเครื่องแบบแล้วหันมาเล่นการเมือง คำตอบมันอยู่ในภาพที่เราเห็นเห็นกันนี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติ แต่มันคือภาพจริงที่มันบาดลึกเข้าไปในใจ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาของคนเป็นแม่ที่ต้องเสียลูกไปเพราะยาเสพติด ความเจ็บปวดที่เห็นเงินภาษีของพวกเรารั่วไหลไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ความรู้สึกสิ้นหวังกับความยุติธรรม นี่แหละครับ คือเชื้อไฟที่ทำให้เขาบอกว่าทนอยู่เฉยๆต่อไปไม่ได้แล้ว และคำพูดนี้ก็เหมือนเป็นการสรุปทุกอย่างเลยครับ เขาไม่ได้มองว่านี่คือการเปลี่ยนอาชีพนะ แต่มันคือการยกระดับภารกิจของตัวเอง จากเดิมที่ไล่จับผู้ร้ายรายวัน มาเป็นการทลายโครงสร้างความอยุติธรรมที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย ซึ่งเป็นภารกิจที่เขาเชื่อว่าต้องใช้อำนาจทางการเมืองเท่านั้น ถึงจะจัดการได้สำเร็จ โอเค พอเรารู้แรงผลักดันของเขาแล้ว ทีนี้มาดูบทวิเคราะห์ของเขากันบ้างดีกว่า คือเขาไม่ได้มองปัญหาแบบแยกส่วนกันนะครับ แต่เขาสรุปออกมาเป็นภาพที่โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะ เขาบอกว่ามุกดาหารกำลังถูกกัดกินจากข้างใน โดยปลวก 3 ตัว ซึ่งเป็นภัยเงียบที่คอยทำลายโครงสร้างของจังหวัดไปทีละนิดๆ โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว ปลวก 3 ตัวที่ว่าเนี่ยก็คือการทุจริต ยาเสพติด และอิทธิพลเถื่อนครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เขาชี้ว่าปลวกพวกนี้มันไม่ได้ทำงานแยกกันนะ แต่มันเป็นเหมือนระบบนิเวศของความเลวร้ายที่มันเกื้อหนุนกันอยู่ เงินจากยาเสพติดก็เอาไปสร้างอิทธิพล อิทธิพลก็ถูกใช้เพื่อปกป้องการทุจริต วนกันไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะกำจัดมันก็ต้องทลายไปทั้งรังเลย มาดูปลวกตัวแรกกันก่อนเลย ตัวที่มันกัดกินงบประมาณของเรา การทุจริตครับ นี่อาจจะเป็นคำตอบของคำถามที่หลายคนสงสัยนะ ว่าทำไมถนนถึงพัง แล้วซ่อม ซ่อมแล้วก็พังอีก หรือทำไมบริการสาธารณะบางอย่างมันไม่เคยดีขึ้นสักที ก็เพราะว่าทุกครั้งที่เงินภาษีของเราเดินทางเนี่ย มันจะถูกปลวกตัวนี้กัดแทะไประหว่างทางเสมอ ส่วนปลวกตัวที่ 2 ตัวนี้มันกัดกินอนาคตของจังหวัดเราโดยตรงเลยครับ นั่นก็คือยาเสพติด เขาชี้ให้เห็นว่ามุกดาหารไม่ได้เป็นแค่เมืองชายแดนธรรมดาธรรมดา แต่กำลังจะกลายเป็นทางด่วนของยาเสพติด ซึ่งปลายทางของทางด่วนสายนี้ ก็คืออนาคตที่มืดมนของลูกหลานของเรานั่นเอง เป็นปัญหาที่เขาบอกว่ารอไม่ได้แม้วันเดียวจริง ๆ และปลวกตัวสุดท้าย อาจจะอันตรายที่สุดก็ได้นะ เพราะมันกัดกินความยุติธรรมครับ อิทธิพลเถื่อนเนี่ยแหละ คือตัวการที่สร้างมาตรฐานสองแบบขึ้นมาในสังคม ทำให้กฎหมายเหมือนจะมีไว้ใช้กับคนธรรมดา แต่คนมีอำนาจกลับลอยนวลไปได้ สิ่งนี้แหละครับ ที่มันทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐได้รุนแรงที่สุดเลย พอชี้ให้เห็นรังปลวกกันชัดๆแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะกำจัดมันยังไง เขาไม่ได้เสนอแค่การฉีดยาฆ่าปลวกนะครับ แต่เสนอเป็นแผนผ่าตัดใหญ่ 4 ด้านเลย เพื่อที่จะขุดรากถอนโคนปัญหาเหล่านี้ให้มันสิ้นซากไปเลย แผนผ่าตัดที่ว่าเนี่ยก็มี 4 ขั้นตอนสำคัญครับ จะเห็นเลยว่าแต่ละข้อมันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับปลวกแต่ละตัวโดยเฉพาะเลยนะ ตั้งแต่การอุดรูรั่วของงบประมาณ การสกัดเส้นทางยาเสพติด การทลายอิทธิพลมืด และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการทำความสะอาดระบบราชการจากข้างใน โห ภาพนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลยครับ ด้านซ้ายคือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นกับเงินภาษีของพวกเราทุกคน แต่ด้านขวาคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เมื่อมีปลวกทุจริตอยู่ในระบบ มันคือการปล้นอนาคตของส่วนรวม ไปสร้างความมั่งคั่งให้คนแค่ไม่กี่คนนั่นเอง และจะจัดการยังไง วิธีการก็คือการเปิดไฟไล่ปลวกครับ เขาเสนอให้มีการตรวจสอบโครงการย้อนหลังทั้งหมดเลยนะ และที่สำคัญที่สุดคือการให้อำนาจกับประชาชนโดยตรง ด้วยการสร้างระบบที่ทำให้เราสามารถใช้แค่มือถือเนี่ยส่องดูได้ทุกโครงการทุกบาททุกสตางค์ให้ทุกคนกลายเป็นผู้ตรวจสอบได้ด้วยตัวเองเลย ส่วนเรื่องยาเสพติด ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้มาเพื่อประนีประนอมเลยนะครับคำประกาศนี้มันชัดเจนมากว่า นี่คือการขีดเส้นตายสำหรับขบวนการค้ายาทุกรูปแบบในมุกดาหาร ว่าจะไม่มีที่ให้ยืนอีกต่อไปแล้ว กลยุทธ์ของเขาคือ แยกผู้ป่วยออกจากอาชญากรครับ คือเขาจะใช้ประสบการณ์ตำรวจที่มีเนี่ยมาผนึกกำลังตรงชายแดนให้มันแน่นหนาขึ้น ในขณะเดียวกันก็จะดึงผู้เสพซึ่งเขามองว่าเป็นเหยื่อเข้าระบบบำบัด แต่สำหรับผู้ค้ากับนายทุน เขาประกาศชัดเลยว่าจะใช้กฎหมายที่รุนแรงที่สุดจัดการ แล้วก็ยึดทรัพย์ให้สิ้นซาก แล้วจะสู้กับอิทธิพลเถื่อนได้ยังไงคำตอบของเขาก็คือ ต้องไม่ปล่อยให้ประชาชนสู้คนเดียวครับ เขาเสนอให้ตั้งศูนย์พิทักษ์สิทธิ์คนมุกดาหารขึ้นมาเลย ที่จะมีทั้งทนายความแล้วก็อดีตตำรวจคอยเป็นพี่เลี้ยง เป็นเหมือนเกราะกำบังแล้วก็สู้เคียงข้างประชาชนที่ถูกรังแก ให้คนตัวเล็กๆ มีที่พึ่งพิงได้จริง ๆ และสุดท้าย การจะทำความสะอาดบ้านได้เนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากคนในบ้านก่อนถูกไหมครับ เขาเล็งไปที่การปฏิรูปตำรวจ เพื่อหยุดวงจรการซื้อขายตำแหน่ง แล้วก็นำระบบดิจิตอลมาใช้กับหน่วยงานของรัฐ เพื่อกำจัดสิ่งที่เรียกว่าค่าอำนวยความสะดวก หรือสินบนใต้โต๊ะนั่นแหละครับ ที่สุดท้ายแล้ว มันก็คือเงินที่ถูกรีดไถไปจากกระเป๋าของเราทุกคนนั่นเอง เรื่องทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยก็นำมาสู่บทสรุปที่เขาอยากจะบอกกับชาวมุกดาหารทุกคนครับ ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การเลือกสสเข้าไปในสภานะ แต่มันคือการตัดสินใจเลือกว่าจะยอมให้ปลวกมันกัดกินบ้านเราต่อไป หรือว่าจะลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่กันสักที และภาพนี้ก็คือคำมั่นสัญญาของเขาครับ เขาขออาสาเป็นไม้กวาดทางกฎหมาย ที่พร้อมจะกวาดเอาสิ่งสกปรก ปัญหาที่มันหมักหมมมานาน ซึ่งอาจจะเป็นงานที่ไม่มีใครอยากจะทำก็ได้นะ เพื่อคืนบ้านที่สะอาดและปลอดภัยให้กับคนมุกดาหารทุกคน สุดท้ายแล้วคำถามอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่า นโยบายเหล่านี้ดีหรือไม่ดีนะครับ แต่คำถามที่ผู้สมัครคนนี้ทิ้งไว้ให้ชาวมุกดาหารทุกคนได้กลับไปขบคิดกันก็คือ เราจะทนอยู่กับปลวกที่อาจจะคุ้นเคยกันดีต่อไป หรือจะลองเดิมพันกับมือปราบคนใหม่ เพื่อสร้างอนาคตที่แตกต่างออกไปให้กับลูกหลาน นี่แหละครับ คือทางเลือกที่ชาวมุกดาหารต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง